สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ ผมโจครับ
ผม ผมก็โจครับ
ผมโจ
ผมโจครับ
ผมโจ
ผมโจเองครับ
โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ วันนี้เราอยู่กันที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ
ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ละแวกนี้นะครับก็แวะมาเยี่ยมชมที่บูธได้นะครับโปรโมชั่นมีมากมายนะครับแล้ววันนี้นะครับเอารถมาโชว์สองรุ่นนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับมีรถอะไรกันบ้าง
ไหนสคริปต์อ่ะ
ไม่รู้
เอาละครับในส่วนของคันแรกนะครับ นั่นก็จะเป็น Everest Titanium Plus สี่คูณสี่ นั่นเองนะครับ เป็นสีเทาดำอยู่ในงานตรงนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับ ก็คือส่วนลด สองแสน หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ
มาครับก็ในของรุ่นที่สองนะครับตัวนี้จะเป็นของ Raptor นะครับจะเป็นในราคา หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับก็ตัวนี้นะครับเราจะทำเรทดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนานถึงสี่ปีนะครับตัวนี้ใครพูดอ่ะ
อ่ะใครอ่ะ
<laughs> มึง
อ๋อโอเค
ก็
อ่ะ
ก็
<laughs> อย่าลืมนะครับว่ามาเจอที่เดอะมอลล์บางแคนะครับหน้าบูธอยู่ที่หน้า East and Boy นะครับ ตั้งแต่วันที่
หกครับถึงสิบสองนะครับมิถุนายนครับ
อย่าลืมนะครับ
มาพบกันครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ